สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะคะ กลับมาพบกับช่องทาง YouTube ของอ้อมนะคะ อ้อมนะคะเป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ จาก ฟอร์ด พระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้นะคะ อ้อมมีรถรุ่นนะคะ NextGenRanger เอ็กซ์ แอล ที นะคะ มา สี่ ประตูนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมได้ดูกันนะคะ ก่อนจะมาชมมาดูกันนะคะ ว่าเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที ตัวนี้มีการติดตั้งอะไรบ้างนะคะ แต่งหล่อแบบไหนบ้างนะคะ ห้ามพลาดนะคะ การกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ในช่อง YouTube ของอ้อมไว้นะคะ เพื่อที่จะรับชมนะคะในคลิปต่อๆไปนะคะ ที่อ้อมจะลงในช่องให้กับลูกค้าดูนะคะ มีรถหล่อๆสวยๆนะคะ ในช่องในในช่องของอ้อมนะคะ เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ อย่าลืมพลาดการติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้ได้ทำการแต่งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ อ้อมได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นแรปเตอร์นะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ตามด้วยอักษรนะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี ตัวนี้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ทั้งชิ้นให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับตัวไฟนะคะ สาม ดวงนะคะ แอล อี ดี นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ ไฟด้านหน้าค่ะ ได้ทำการครอบนะคะ เป็นครอบไฟหน้าให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ตรงรุ่นนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาชมความหล่อด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็ได้ทำการใส่ซุ้มล้อนะคะ แบบ หก นิ้วนะคะ เห็นหมุดนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้นะคะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ จะไม่มีการเจาะใดๆกับตัวรถนะคะ ตัวนี้จะทำด้วยกาวผสานนะคะ กาว สาม เอ็ม นะคะ ตัวนี้นะคะ จะยิงด้วยซิลิโคนทับอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ ไม่หลุดแน่นอนนะคะ ลูกค้าไว้ใจได้เลยค่ะ แม็กยางนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแม็กยางขอบ ยี่สิบ นะคะ ลูกค้า แม็กนะ แม็กเป็นของ แม็กนะคะ แม็กเป็นของแวมไพร์นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ แม็กเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ ยางก็เป็นยางขอบ ยี่สิบ ให้กับลูกค้านะคะ ซีรีส์ยางนะคะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะคะ สิบสองจุดห้าศูนย์ นะคะ อาร์ สองศูนย์ แอล ที นะคะ ตัวนี้นะคะ ที่เป็นซีรีส์ยางให้กับลูกค้าที่เราติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ รถคันนี้นะคะ ได้ทำการยกนะคะ ยก สอง นิ้วนะคะ หน้า สอง หลัง สอง นะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้านะคะได้ request มานะคะ ว่าอยากได้แบบออฟโรดแบบลุยๆนะคะ ลุยเขาลุยป่าอย่างนี้นะคะ ก็เลยได้ทำการยกตัวนี้ให้กับลูกค้านะคะ ยก เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันหน่อยค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว ราวหลังคานะคะ ด้านบนนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ทั้งชิ้นนะคะ ตัดกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำเงานะคะ ให้ดูความเท่มากขึ้นนะคะ ตัวนี้ ฟิล์มนะคะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะแบบสีดำนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ หกสิบ แปดสิบ เจ็ด หกสิบ สี่สิบ แปดสิบ นะคะ ตัวนี้สามารถเลือกได้เลยนะคะ เปอร์เซ็นต์สามารถแจ้งอ้อมมาได้เลยนะคะ เบ้ารองมือจับนะคะ ตัวนี้นะคะก็ติดตั้งเสริมให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้า บันไดข้างนะคะ ตัวนี้ก็ได้ทำการใส่มาจากโรงงานให้อยู่แล้วเนาะตัวนี้นะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ รับน้ำหนักนะคะ ได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาชมความหล่อด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะทำการใส่ครอบนะคะ ฝาท้ายนะคะ เป็น เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ทั้งชิ้นนะคะ เพิ่มความหล่อเท่มากขึ้นนะคะ ให้กับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ แบบตรงรุ่นเช่นเดิมเนาะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ หนึ่งชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวกันชนท้ายนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ มาจากโรงงานแล้วเนาะ ตัวกันชนท้ายตัวนี้นะคะ สีดำเงานะคะ รถสีอะไรกันชนท้ายสีนั้นนะคะสำหรับ ฟอร์ด รุ่นใหม่นะคะ NextGenRanger ตัวนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังรับชมในช่องทาง YouTube ของอ้อมอยู่นะตอนนี้นะคะ อยากได้รถหล่อๆเท่ๆแบบนี้หรือแบบนี้นะคะ ก็สามารถ inbox นะคะ ทักข้อความเข้ามาหาอ้อมได้นะคะ หรือทักในไลน์เข้ามาหาอ้อมก็ได้นะคะ อ้อมจะทิ้งทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ลูกค้าใน YouTube นะคะ ตัวนี้ ลูกค้าหรือลูกค้าอยากได้แบบสไตล์แบบอื่นนะคะ ลองเข้าไปดูในช่อง YouTube ของอ้อมนะคะ ในช่องของอ้อมจะมีรถให้ลูกค้าได้เลือกหลากหลายสไตล์กันเลยค่ะ ลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถออกรถกับอ้อมได้เลยค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะจัดจัดเซ็นไฟแนนซ์นะคะ ให้เอกสารถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ หรือบริการส่งกันถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวเช่นกันค่ะ วันนี้นะคะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมคลิปหน้ากันนะคะ ว่าอ้อมจะทำการแต่งรถรุ่นอะไรให้กับลูกค้านะคะ สีอะไรให้กับลูกค้าเท่ขนาดไหนและอย่าลืมพลาดในการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมในช่อง YouTube ของอ้อมต่อๆไปเนาะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ